ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมจอร์จ GP ครับ เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็จะเจอปัญหานะครับสำหรับการใช้รถจักรยานยนต์ตัว Tuscany 150 นะครับเรื่องของสัญญาณกันขโมยที่มันดังเร็วเกินไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามา ทำการปรับตั้งค่า Sensitive หรือความอ่อนไหวของสัญญาณกันขโมยครับการปรับตั้งทำอย่างไรเรามาดูกันครับ เรามาเริ่มนะครับมาทำความเข้าใจนะครับสำหรับการปรับตั้ง ความ Sensitive ของตัว ระบบการขโมยของ Tuscany 150 นะครับมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวรีโมทคอนโทรลก่อนนะครับจะมีปุ่มอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ปุ่มนะครับก็คือปุ่มบนก็คือปุ่มล็อก ปลดล็อกและก็ปิดเสียงนะครับ วิธีการนะครับเริ่มต้นให้เรา ปลดล็อกคอก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ไฟดับไปให้เรียบร้อยนะครับถัดมานะครับการตั้งค่าให้เรากดปุ่มปลดล็อกนะครับ1ครั้งนะครับ สังเกตมีเสียงดังมีไฟกระพริบนะครับพอมีไฟกระพริบเกิดขึ้นนะครับให้เรากดปุ่ม ล็อกทันทีนะครับกดค้างไว้นะครับ เดี๋ยวผมเอาใหม่นะครับต้อง เร็วๆนิดนึงนะครับเอาใหม่นะฮะกด ปลดล็อกครับ พอมีไฟกระพริบนะครับให้กดปุ่มล็อกค้างไว้ครับ แล้วเราจะได้ยินเสียงดังแก๊ก ครับตอนนี้ได้ยินเสียงดังแก๊กแล้วนะครับให้มาทำการกดปุ่มปลดล็อกนะครับ1ครั้งเราจะได้ยินเสียงนะครับ อันนี้เป็น2ครั้งนะครับ นี่3ครั้ง อันนี้4ครั้งนะครับ กดไปนะ อันนี้เป็น5ครั้งนะครับเสียงที่เราได้ยินเนี่ยนะครับก็จะเป็นระดับความแข็งของ ตัวสัญญาณการขโมยนั่นเองนะครับถ้าดัง5ครั้งเนี่ยแสดงว่าเป็นอยู่ระดับที่อ่อนที่สุดนะครับก็คือตำแหน่งที่มีเสียงดัง5ครั้งเนี่ยก็จะอยู่ตำแหน่งที่อ่อนที่สุดมีใครมาสะกิดรถนิดเดียวนะครับ ตัวสัญญาณการขโมยก็จะทำงานแล้วนะครับส่วนถ้าดัง1ครั้งก็คือตำแหน่งที่มันแข็งที่สุดนะครับแข็งที่สุดก็คือการที่จะทำให้ ตัวสัญญาณการขโมยเนี่ยมันดังขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะทำได้ยากนิดนึงนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับไปที่ระดับ1ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ขั้นตอนเหมือนเดิมนะฮะ กดปุ่ม ปลดล็อก1ครั้งครับ พอไฟกระพริบกดปุ่มล็อกค้างไว้ครับ รอจนกว่าจะได้ยินเสียงดังแก๊กนะฮะ ได้ยินเสียงดังแก๊กนะครับกดปุ๊บนะครับอันนี้คือดัง1ครั้งนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็กดปุ่มล็อกเลยครับ ตอนนี้ผมปรับมาอยู่ที่ระดับที่1ซึ่งจะมีความ เป็นเซนซิทีฟเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับค่าก็จะแข็งนะครับเดี๋ยวลองมาทดสอบกันครับ ครับหลังจากที่เมื่อกี้ผมได้ทำการ ปรับตั้งค่านะครับซึ่งไปอยู่ที่ระดับ1ก็คืออยู่ที่ค่าแข็งสุดนะครับเมื่อเราทำการปรับแล้วนะครับเราจะมาทดสอบกันนะครับตอนนี้ผมก็กดปุ่มล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เอาตัว รีโมทคอนโทรลเนี่ยครับอยู่ห่างจากตัวรถนะครับเอาห่างจากตัวรถ 3-4 เมตรอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ตัวรีโมทคอนโทรลอยู่ห่างจากตัวรถแล้วนะครับผมจะลองขยับรถดูนะฮะ สังเกตได้ว่าตอนนี้นะครับสัญญาณการขโมยไม่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นผมลองกระแทกให้แรงๆขึ้นมานะครับดูซิว่าจะทำงานไหมนะ ครับต้องมีการกระแทกที่รุนแรงนะครับสัญญาณการขโมยถึงจะทำงานนะครับครับต่อไปผมจะลองปรับไปอยู่ที่ระดับที่5นะครับซึ่งจะเป็นค่าที่อ่อนสุดนะครับวิธีการปรับก็ลักษณะ เดิมนะครับมาดูกันนะ เริ่มต้นจากนะครับกดปุ่มปลดล็อก1ครั้งนะครับกดไปเลยนะฮะ ปึ๊บนะครับพอไฟขึ้นนะครับให้กดปุ่มล็อกค้างไว้ รอจนกว่าจะได้ยินเสียงดังแก๊กจากกุญแจนะ ดังแล้วนะครับกดปุ่มปลดล็อกครับ นี่คือระดับ1ระดับ2ระดับ3ระดับ4นี่คือระดับ5นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มล็อกนะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็จะอยู่ที่ระดับ5แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองทำการทดสอบกันฮะ ครับตอนนี้เราก็ปรับไปอยู่ที่ระดับ5แล้วซึ่งเป็นระดับที่มีความอ่อนไหวที่สุดแล้วนะครับเราตอนนี้ก็เอาตัวรีโมทคอนโทรลอยู่ห่างจากตัวรถเช่นเดิมนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราลองมาขยับรถแค่เพียงนิดเดียวนะฮะ แค่ขยับเพียงนิดเดียวนะครับตอนนี้ก็สัญญาณการขโมยก็ทำงานแล้วนะครับ ครับก็เป็นไงฮะมันไม่ยากนะครับสำหรับการปรับตั้ง เซนซิทีฟของตัวระบบการขโมยนะครับส่วนค่าที่แนะนำนะครับให้เราปรับอยู่ที่กลางๆแล้วกันนะครับอยู่ค่าระดับ ที่3หรือ4ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับสำหรับลูกค้าที่ ใช้ตัว Tuscany 150 ตัวที่มี keyless แบบนี้นะครับ ครับสำหรับ EP นี้ก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะครับ ครับ สวัสดีครับผม